น้ำใจไทยเพื่อไทย
ชัยพงษ์พรหมคตอาชีพปัจจุบันก็คือเป็นเมคอัพแต่งหน้าทำผมประจำรายการของพี่ต่อยไตรภพค่ะ
คุณชัยพงศ์ผู้ที่รักในอาชีพช่างแต่งหน้าทำผมที่สั่งสมประสบการณ์มาหลายสิบปี วันหนึ่งจึงมีความคิดที่อยากจะใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดมาเป็นจิตอาสาโดยการตั้งจุดตัดผมฟรีเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยที่วัดหนองใหญ่ในเขตสายไหมครับ
เปรียบเทียบตัวเองตอนนี้ก็คือเราวัยเกษียณก็เลยมาเรียนตัดผมชายซึ่งมันก็มีการออกหน่วยเพื่อที่จะมาฝึกฝีมือออกหน่วยไปเรื่อยๆที่พอเราทำไปเรื่อยๆเราก็ชอบพอมีคนมาตัดกับเราฟรีเขาชอบอะไรเงี้ยเราก็คือเหมือนช่วยๆกันอ่ะคนรายได้น้อยมาตัดกับเราฟรีเพราะค่าตัดผมเดียวนี้มันก็ต่ำๆที่ร้านก็ร้อยร้อยยี่สิบสองร้อยพอเขามาตัดที่เราเขาอยากทำบุญเท่าไหร่เราก็มีกล่องให้เขาหยอดกล่องทำบุญซึ่งแล้วแต่จิตศรัทธาทำก็ได้ไม่ทำก็ได้พี่ทำมานี่ประมาณสามปีแล้วแรกๆแรกแรกเริ่มเดิมทีเราออกมาเพื่อที่จะออกมาฝึกมือพอตอนนี้เราเหมือนชำนาญแล้วใช้ได้แล้ว ก็คืออยู่ในระดับหนึ่งแล้วเราก็ออกมาเราก็มาทุกเสาร์อาทิตย์เพื่อที่จะมาช่วยตัดฟรีให้เขาไปเรื่อยๆคือออกหน่วยมาฝึกมือฝึกปรือแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านไปวันหนึ่งที่มาที่นี่หน่วยนี้นะอย่างต่ำๆวันสามสิบคนทุกอาทิตย์คือเราจะมาทุกเสาร์แปดโมงครึ่งโดยประมาณเราก็จะมากันแล้วแล้วจะทำถึงประมาณเที่ยงพอเที่ยงปุ๊บเราก็จะเก็บของละ
จริงๆรู้สึกดีนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีการตัดผมให้ฟรี และทรงผมที่ออกมาก็ดีเลยทีเดียวครับ ช่างทุกคนก็คือตั้งใจแล้วก็ประณีตกับทุกคนเลยครับที่มาตัดสำหรับผมนะครับ ที่นี่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงตามกำลังศรัทธาการบริจาคอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบางครั้งถ้าเราไม่มีตังค์เราก็ไม่ต้องให้ทางพี่เขาก็ได้ครับ มีหลายกลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงการตัดผมได้ เนื่องจาก อาจจะด้วยหลายๆอย่างอะครับ รู้สึกว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับที่ได้รับการช่วยเหลือ ก็มีหลาย ๆ คนรอบ ๆ บริเวณชุมชนนะครับ
คนที่มาหาเราอ่ะบางคนเขาก็คือรายได้เขาไม่มีคือมายังไงเราก็ทำให้เพราะเราเข้าใจว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเราไม่รังเกียจเราทำให้ทุกคนเท่าเท่าเทียมกัน
เรื่องจริงผ่านจอ